สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอลิลลี่แจงหลังคนคิดว่าเป็นเน็ตไอดอลได้โควต้าเป็นอีกหนึ่งคุณหมอที่ต้องทำงานอยู่ด่านหน้ารับมือกับเชื้อโควิด -19 ครับสำหรับหมอลิลลี่วรัญญาคุณหมอคนสวยซึ่งทำงานประจำอยู่ที่โรงพยาบาลรังสิตที่ผ่านมาหมอลิลลี่ก็ทำงานอย่างหนักแทบจะไม่มีเวลาได้พักผ่อนกันเลยทีเดียวครับนอกจากจะทำหน้าที่รักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาลแล้วยังมีหน้าที่ที่ต้องออกไปตรวจหาเชื้อให้กับผู้ที่มาตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยแต่หลายคนไม่ต้องกังวลไปนะครับเพราะว่าหมอลิลลี่นั้นฉีดวัคซีนไปแล้ว3เข็มโดย2เข็มแรกหมอลิลลี่ฉีดซิโนแวคเข้าไปจากนั้นก็มาทำ boost ต่ออีกเข็มคือแอสตราเซเนกาและในวันที่หมอลิลลี่ได้ฉีดวัคซีนนั้นก็มีการโพสต์ภาพลงพื้นที่โซเชียลของตัวเองตามปกติแต่แล้วก็ทำเอาทัวร์มาลงอย่างหนักมีชาวเน็ตจำนวนมากคิดว่าหมอลิลลี่นั้นเป็นเน็ตไอดอลเป็น VIP ได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ทั้งครอบครัวงานนี้หมอลิลลี่ไม่นิ่งเฉยครับออกมาชี้แจงอย่างเร่งด่วนเลยว่าไม่เป็นความจริงโดยมีการระบุว่ามีคน DM มาด่าเราเรื่องว่าบ้านเราได้โควต้า VVIP ฉีดไฟเซอร์ด้วยอะฮ่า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 คือก่อนอื่นบ้านเราเนี่ยที่ได้เพราะเป็นหมอที่ต้องเจอคนไข้ทุกวันจ้าแม้เราเป็นหมอเด็กผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิแพ้จ้าไม่ใช่คนที่ไม่ได้ทำอะไรและได้วัคซีนจ้าเขาไม่ได้นอนเฉยๆและได้เขาตรวจคนไข้กันทุกวันเขาเป็นหมอด่านหน้าที่เจอคนไข้กันจ้าเอามาจากไหนโควต้า VVIP ตลกมากจ้ามันมีคนแคปไปด่าว่าครอบครัวเน็ตไอดอลท่านหนึ่งได้ไฟเซอร์ยกบ้านฮ่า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 และอีกโพสต์ที่หมอระบุว่าแพทย์คนเดียวดูทั้ง ICU โควิด ICU non โควิดราวอร์ดรับเคสทุกเคสบนวอร์ดเวรนี้รับเคสปอดอักเสบเพราะโควิดไปแล้ว 20 เคส #COVID-19 #Doctor และอีกโพสต์ที่ระบุว่าหลังฉีดซิโนแวคซิโนแวคบวกแอสตรา booster ไปเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 64 ลองเจาะภูมิหลังฉีดแอสตรา 14 วันพอดีได้ 5,009.4 AU ต่อ ml แปลงหน่วยเป็น BAU ได้ 711.3348 BAU ต่อ ml พอเราเห็นคนรีวิวว่าซิโนแวคบวกซิโนแวคบวกแอสตรา 2 อาทิตย์ขึ้น 20,000 บวกบวกเลยลองเจาะบ้างฮ่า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 สงสัยว่าความน่ารักและความสวยของหมอลิลลี่นั้นจะมีมากจนทำให้เจอดราม่าเพราะมีคนนึกว่าเป็นเน็ตไอดอลนั่นเองครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ